ฟีนิพรีเมียมคาที่นิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เลือกตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
และผู้ที่ได้รับรางวัลดาราหญิงเจ้าบทบาทแห่งปี ได้แก่ คุณน้ำตาล-พิจักขณา วงศารัตนสิทธิ์ครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณน้ำตาลนะคะ
ยินดีกับแม่กลิ่งด้วยนะคะร้ายจนเข้าตาค่ะ
ติดตามอยู่ตลอดนะคะ
ตอนดูนี่อยากจูบมากเลยนะคะ
อะไรนะคะ
อยากจูบอยากจูบ จากละครนะคะแต่ว่าตัวจริงน่ารัก
เรียนเชิญกล่าวอะไรสักนิดนึงหน่อยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ ขอบคุณ Maya TV Award มากๆเลยนะคะ รางวัลนี้นะคะมีความสำคัญต่ออาชีพนักแสดงของตาลมากๆเลยค่ะ ก็สัญญานะคะว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ให้สมกับทุกบทบาทที่ได้รับค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะตาลจะรับรางวัลนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดพี่หน่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่หน่องอรุณชานะคะ ขอบคุณทางช่อง3นะคะ ขอบคุณละครพรหมลิขิตนะคะ ที่ตาลได้รับบทแม่กลิ่งทำให้หลายๆคนได้เห็นตาลในบทบาทที่แตกต่างไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แถมยังเนาะ <laughs> ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะที่ช่วยโหวตนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างกันเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
ได้ทุกบทบาทจริงๆนะคะ
จริงนะคะแล้วน่ารักนะคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณน้องแม็กซ์น้องนิวเคลียร์น้องเจวสินด้วยนะคะไม่เสียเวลารางวัลต่อไปเลย
ที่เข้าชิงรางวัลได้แก่
MAYA TV AWARDS 2024 ประเภทรางวัลยอดนิยม ขวัญใจมหาชน รางวัลดาราชายเจ้าบทบาทแห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ เกรทวรินทร์ปัญหาการจากละครพรหมลิขิตช่อง 3 HD
ไอ้จ๊อบ ไปตามหมอมา ใครก็ได้ไปตามหมอ ไอ้รีบไป
ชายชาตโยดม หิรัญยทิติจากละคร มาตาลดาช่อง 3 HD
เกรซมีโอกาสได้ขึ้นมาโชว์บนเวทีนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เกรซขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ ในฐานะพ่อ
ข้าวตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาลจากซีรีส์พระจันทร์มันไก่ช่อง GMM 25
我爱你有几分？
หลุยเทสจากละครแม่โขงช่อง 7 HD เอิร์ท-พิรพัฒน์วัฒนเศรษฐศิริจากซีรีส์ภาระคู่ใจเธอช่อง GMM 25
เด็กฝึกงานไปด้วย คงมีไม่กี่เหตุผลหรอก หนึ่งช่วยถือของ สองช่วยทำงาน สามพาไปข้างเหนือ
รางวัลดาราชายเจ้าบทบาทแห่งปี ได้แก่ คุณเอิร์ท-พิรพัฒน์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ กล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมเอิร์ท-พิรพัฒน์นะครับ ก็รางวัลนี้เป็นรางวัลแรกที่ผมได้ขึ้นเวทีนะฮะแล้วก็มากล่าว speech ตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับครับ
ก็อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่การันตีว่าเราต้องทำงานต่อไปหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ passion ในการทำงาน ผมรู้สึกว่า passion คือทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีพลังกายพลังใจในการทำงานทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็อาชีพนักแสดงคืออาชีพที่ต้องใช้ทั้งแรงใจแรงกายหนักมากครับ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support เอิร์ธนะครับ คอย support ทีมงาน คอย support ทุกๆคนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะขอบคุณมากครับ
ดีใจกับน้องเอิร์ธด้วยนะคะวันนี้หล่อมากนี่เสียงกรี๊ดสนั่นเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง FC บอกมาบอกว่าอุ๊ยหล่อมากหล่อมาก
ใช่ นะคะแล้วขอขอบคุณ
FC นี่เสียงแหบไปแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่คุณเจนิสตานะคะคุณดินสอสีคุณนิ้งคุณแคทคุณน้ำหนึ่งค่ะและรางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลที่ใกล้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วและแน่นอนนะคะเป็นรางวัลใหญ่ประจำวันนี้จริงๆก็คือใหญ่ทุกรางวัลแต่เป็นรางวัลที่หลายคนลุ้นนะคะก็คือรางวัลดารานำหญิงแห่งปีนะคะขอเชิญผู้มอบรางวัลค่ะคุณวงวิทย์วิจันทร์รณรงค์ประธานกรรมการบริษัท
ค่ะ
SRK มัลติมีเดียจำกัดมหาชนและผู้ประกาศรางวัลคุณใบเตยอาสยามสุธีวันทวีสินค่ะ
ค่ะรวมไปถึงผู้เชิญรางวัลนะคะคุณศิชาทิชากรนะคะจันทสุขผู้เชิญช่อดอกไม้นะคะคุณหนอนน้ำกิจนารัตน์นะคะนันทรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าชิงนะคะ ดารานำหญิง เชิญรับชมเลยค่ะ
MAYA TV AWARDS 2024 ประเภทรางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชน รางวัลดารานำหญิงแห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ มุกดา นรินทร์รักษ์จากละครเพตรานฤมิตช่อง 7 HD
ฉันขอลองชิมนะ อร่อยมากเลยแม่ชุ่มฝีมือแม่ชุ่มขนาดเนี้ยไปเป็นเชฟที่โรงแรมได้สบายเลยนะ เอาเถอะแม่ชุ่ม อร่อยมากอะ
เชอปรางอารีกุลจากละครบุษบาลุยไฟช่องไทย PBS
จำไม่ได้หรอกแม่ ฉันจำได้เพียงว่า วันนั้นทุกคนเป็นผู้ชาย เป็นเจ้านาย มีเพียงคุณพุ่มที่เธอเป็นหญิง แต่ว่าสักประวาไม่แพ้ผู้ใดทั้งนั้น
เต้ยจรินพรจุนเกียรติจากละครมาตาลดาช่อง 3 HD
อาม่าให้มาตามาค่ะพ่อเกต มาตาว่าอาม่าใจอ่อนลงมากๆแล้วนะคะ อาม่าแอบถามถึงพ่อเกตบ่อยเลย อาม่าต้องคิดถึงพ่อเกตมากๆแน่เลยค่ะ
แอฟทัศอรพักสุขเจริญจากละครแค้นช่อง 3 HD
ที่ทำเมื่อกี้ ถามจริง โง่หรือฉวยโอกาส
พูดให้มันดีๆนะปะคุณจะดูถูกผมมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ฉันดูถูก เพราะฉันไม่เคยดูผิดไง
เบลล่ารานีแคมเปญจากละครพรหมลิขิตช่อง 3 HD
และดารานำหญิงแห่งปีได้แก่ น้องมุกดา นรินทร์รักษ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะกับเภสัชนฤมิตนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้ก็มีแฟนคลับตามให้กำลังใจเพียบเลย
ค่ะจากช่อง 7HD นะคะเภสัชนฤมิตเรื่องนี้ก็เป็นละครพีเรียดนะคะ
เชิญกล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
ไม่สูงมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นมุกก็ขอขอบคุณ MAYA TV Awards มากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้ ก็ดีใจมากๆค่ะรางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้มุกมีแรงทำงานต่อไปค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยมุกก็อยากจะขอบคุณช่อง 7 HD ค่ะแล้วก็พี่ๆผู้กำกับนักแสดงทุกๆคนรวมถึงทีมงานทุกๆคนด้วยจากละครเพตานฤมิตนะคะก็ ถ้าไม่มีทุกคนมุกคิดว่ารางวัลนี้มุกก็คงไม่ได้และที่สำคัญอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยที่คอยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมุกเสมอมาก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ น้องมุกดาก็สู่บทบาทนะนะคะหลากหลายเรื่องราวนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เอาละค่ะ